ข่าวสารน่ารู้นะครับ วิธีการยืนยันตัวตนแอปทางรัฐเพื่อรับเงิน 10,000 บาทนะครับ ผ่านอีกช่องทางหนึ่งนะคือช่องทางไปรษณีย์นะครับ เรามีหลายช่องทางที่ในการยืนยันแอปตัวตนไปแล้วนะครับหนึ่งในช่องทางที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือช่องทางไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรก่อนเข้าสู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปทางรัฐนะครับผ่านเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ 1. เปิดแอปทางรัฐ แล้วก็เลือกช่องทางการยืนยันตัวตน โดยกดเลือกยืนยันตัวตนที่ทำการไปรษณีย์นะครับ 2. เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ เพื่อไปยังที่ทำการไปรษณีย์นะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาใกล้บ้านของคุณเลยนะครับ 3. แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับทางไปรษณีย์ว่าต้องการยืนยันตัวตนแอปทางรัฐ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับกด next ต่อไป เมื่อทำการขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมตรวจสอบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อสกุลนะครับในใบเสร็จจากนั้นนะครับให้ทำการกดลิงก์ที่ได้รับ SMS นะครับเพื่อดำเนินการต่อทางแอปทางรัฐนะครับ เมื่อกดลิงก์ปุ๊บมันจะพาคุณมาหน้าแอปทางรัฐนะครับเพื่อทำการสแกนใบหน้านะครับ 6. ทำการสแกนใบหน้าโดยจัดวางนะครับใบหน้าให้อยู่ในกรอบของคุณนะครับเมื่อผู้ใช้งานสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็ให้นะครับกดสมัครสมาชิก อันนี้เป็นการยืนยันขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านรายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ กดติ๊กยอมรับแล้วก็กดยอมรับ กดปุ่มยอมรับนะครับ กรอกเลขที่บัญชีนะครับ ผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ตามคำแนะนำและกดยืนยัน ระบุ PIN code 6 หลักนะครับ เพื่อความปลอดภัย ยืนยัน PIN code เดิมนะครับ เพื่อยืนยันความปลอดภัย เสร็จแล้วกดปุ่มนะครับใช้งานอัตลักษณ์บุคคลหรือสแกนลายนิ้วมือนะครับ เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดเริ่มใช้งานนะครับ แอปทางรัฐก็จะเข้าได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้แอปทางรัฐนะครับ ในเมนูในแอปทางรัฐเนี่ยนะครับ มันจะมีนะครับหมวดหมู่ของการเชื่อมต่อในหน่วยงานราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมก็อาจจะมีอยู่ในนี้ด้วย ประกันสังคมสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ รายละเอียดการศึกษาเนี่ยมันมีอยู่ในนี้หมดเลย แล้วหนึ่งในนั้นคือนะครับการ รับเงินดิจิทัลนะครับ 10,000 บาท ในปลายปีนะครับในปลายปีไตรมาสสุดท้ายของปี 67 เนี่ยนะครับตัวเมนูรับเงินนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาในแอปทางรัฐนี่แหละ เพราะนั้นการสมัครเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับจะได้เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการรับยืนยันการรับเงิน 10,000 บาทนั่นเองนะครับนะใครไม่รู้ว่าเงิน 10,000 บาทเป็น ได้รับแบบไหนอย่างไรคุณสมบัติมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติก่อนเลยนะครับก่อนจากกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับนะครับเงิน 10,000 บาทนะเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับจากทางรัฐก็คือประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนมีสัญชาติไทยอายุเกิน 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับไตรมาสสุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีในปี 2566 มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับภายในเดือนมีนาคม 2567 นะครับก็สามารถที่จะเข้ารับนะครับใช้ ตัวได้รับเงิน 10,000 บาทตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนขอบเขตการใช้งานนะครับก็ประชาชนกับร้านค้านะใช้ในเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะครับ ใช้แบบพบหน้ากัน face to face ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายแบบออนไลน์นะครับหรือช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปต่างๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ซื้อสินค้านะครับประเภทเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรพวกเนี้ยนะครับนะไม่ได้นะหรือหวยอะไรพวกเนี้ย อันนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งใช้อะไรได้ไม่ได้เนี่ยนะครับผมมีทำคลิปแยกไว้ละเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็น ร้านค้าดังนะครับ หรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อนะครับ ให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับ มีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะ เพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วย เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ